ช้างป่าดงใหญ่ที่บาดเจ็บตั้งแต่สัปดาห์ก่อนจนแผลติดเชื้ออย่างรุนแรงนะคะขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถเข้าใกล้ตัวช้างเพื่อให้การรักษาได้ค่ะ นายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อนสัตวแพทย์ประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพร้อมด้วยสัตวแพทย์หญิงสุภลักษณ์ประจันสัตวแพทย์สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 7 นครราชสีมาและเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่จังหวัดบุรีรัมย์ นำปืนยิงยาสลบพร้อมอุปกรณ์และเวชภัณฑ์ยาเข้าช่วยเหลือช้างป่าเพศผู้อายุ 10-20 ปีซึ่งบาดเจ็บมีร่องรอยคล้ายถูกกระสุนปืนยิงที่บริเวณขาหลังด้านซ้ายใกล้ช่องท้องแต่การช่วยเหลือค่อนข้างลำบากเนื่องจากสภาพพื้นที่ไม่อำนวยประกอบกับช้างพยายามเข้าไปซ่อนตัวในป่าทึบที่ล้อมรอบไปด้วยน้ำและหวายจึงไม่สามารถเข้าใกล้ตัวช้างได้แม้เจ้าหน้าที่จะยิงยาสลบ2 ครั้งแต่ก็ไม่เป็นผลซึ่งวันนี้จะวางแผนให้การช่วยเหลืออีกครั้งช้างตัวนี้ขณะนี้บาดแผลติดเชื้ออย่างรุนแรงอาการน่าเป็นห่วงดังนั้นจึงต้องเร่งรักษา